สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นโปรโมชั่นนะคะพี่จ๋าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะพี่ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะแบ่งปันยามเย็น EP ที่ 74 นะคะพี่จ๋า1องค์200 บาท2องค์300 บาทค่ะพี่ ชุดสวยๆเก่าๆกันไปเลยค่ะพี่จ๋า <coughs> นี่ค่ะ เรามาดูหมายเลขที่1ค่ะพี่เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีพร้อมเลี่ยมค่ะ200 บาทค่ะพี่จ๋าเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะคะพี่พร้อมการเลี่ยมใช้งานค่ะพี่ปี 2517 200 บาทค่ะพี่จ๋า1องค์200 บาทหมายเลขที่1ค่ะ หมายเลขที่2เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพร้อมการเลี่ยมค่ะ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานมาในเลี่ยมนะคะจะเป็นการเลี่ยมขอบไว้ค่ะพี่เปิดด้านหน้าด้านหลังเปิดประมาณนี้นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลขที่2นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่200 บาทค่ะหมายเลขที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะเหรียญสภาพใช้ค่ะพี่แม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเดิมหมายเลข3ค่ะ เก่าสภาพใช้นะคะพี่จ๋า200 บาทค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า200 บาทค่ะหมายเลขที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหูเชื่อม2482ค่ะพี่ พ่อเดิมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหูเชื่อม2482ค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่จ๋า1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะพี่จัดโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ หมายเลขที่5เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหมายเลข5นะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่ แบ่งปันอยู่200 บาทค่ะหมายเลขที่5นะคะ หมายเลขที่6ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญชินราชเนื้อตะกั่วค่ะพี่ ชินราชเนื้อตะกั่วนะคะพี่ เหรียญชินราชเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋า200 บาทค่ะ หมายเลข7ค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่7เป็นพระลีลานะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ด้านหน้าบุเงินค่ะลีลาพร้อมเลี่ยมบุเงินนะคะพี่จ๋าหมายเลข7ค่ะพี่ เป็นนี่ค่ะได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะหมายเลขที่7ค่ะพี่จ๋าพระลีลาพร้อมเลี่ยมบุเงินค่ะ แบ่งปันที่200 บาทค่ะหมายเลขที่8ค่ะพี่จ๋านี่ค่ะมีที่ห้อยมาแบบนี้นะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่เป็นที่ห้อยมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญรัชกาลที่5ปราบฮ่อนะคะพี่ หมายเลขที่8นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญรัชกาลที่5ปราบฮ่อนะคะพี่นี่ค่ะ พร้อมการเลี่ยมมีที่ห้อยเหน็บนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่200 บาทหมายเลขที่8ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลขที่9เป็นชินราชใบเสมานี่ค่ะพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆค่ะพี่จ๋า ชินราชใบเสมานะคะพี่จ๋าหมายเลข9ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หมายเลข9นะคะพี่หมายเลข9 200 บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่10เป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าเนื้อผงพุงป่องแบบนี้ค่ะพี่ ปิดตาเนื้อผงพุงป่องเก่าๆนะคะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่10 200 บาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลข11นะคะ หมายเลข11เป็นเหรียญรัชกาลที่5พร้อมเลี่ยมหลังช้างสามเสียนค่ะพี่ เหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพร้อมเลี่ยมหลังช้างสามเสียนค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่200 บาทพร้อมใช้ค่ะพี่12เป็นพระนางพญานะคะพี่จ๋า หมายเลขที่12เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋า นางพญาเนื้อดินหมายเลข12เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่200 บาทนะคะพี่จ๋า13นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องค่ะพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นเหรียญมาในเลี่ยมรับไปพร้อมใช้ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องค่ะพี่ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะอ่ะหมายเลขที่14เป็นพระมเหสวนนะคะจ๋ามเหสวนเนื้อตะกั่วหมายเลข14ค่ะ พร้อมการเลี่ยมขอบไว้นะคะพี่จ๋าทำเป็นรูห่วงห้อยด้านบนค่ะพี่ พระมเหสวนแบ่งปันอยู่ที่200 บาทค่ะ หมายเลข15เป็นเหรียญหลวงพ่อแย้มนะคะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะพี่หลวงพ่อแย้มวัดสามงามค่ะพี่ หมายเลข15นะคะพี่จ๋าด้านหลังต่อโค้ดค่ะ หลวงพ่อแย้มวัดสามงามนครปฐมค่ะพี่200 บาทนะคะ อ่ะหมายเลขที่16ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อฉุย65นะคะพี่นี่ค่ะพร้อมการเลี่ยมขอบนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อฉุยพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพ่อฉุย65นะคะพี่จ๋าเลี่ยมหรือเปล่าหรือยังไงนะพี่นะได้มาแบบนี้นะคะพี่ อ่ะแบ่งปันอยู่200 บาทเหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลข16ค่ะ17เป็นแหนบหลวงปู่ทิมค่ะพี่ แหนบนะคะพี่จ๋าแหนบหลวงปู่ทิมหมายเลข17ค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่ แหนบนะคะพี่จ๋าเป็นแหนบปู่ทิมค่ะ หมายเลข17นะคะพี่จ๋า200 บาทค่ะ18เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดไม่ทราบที่ค่ะพี่จ๋ากิ่งเก่านะคะพี่ เป็นเนื้อเมฆพัดค่ะ พระกิ่งเก่าเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋าหมายเลข18ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่200 บาทค่ะพี่จ๋า19นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะค่ะล็อกเก็ตปู่โต๊ะพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่หมายเลข19ค่ะด้านหลังฝังตะกรุด1ดอกค่ะ ล็อกเก็ตปูโต๊ะค่ะพี่จ๋าปูโต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่มาในเลี่ยม200 บาทนะคะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมสุดคุ้มนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่20ค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋าตอกโค้ดค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่เป็นเหรียญพัดยศ200 บาทค่ะ เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะ200 บาทค่ะพี่ ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะ อ่ะนี่ค่ะพี่จ๋า200 บาทหมายเลขที่20ค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะ 0849158065 แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลขที่21เป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋า พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่จ๋าฝังตะกรุด2 ดอกค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะฝังตะกรุด2 ดอกค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ หมายเลข21 200 บาทค่ะ22เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะพี่200 บาทนะคะพี่จ๋าจัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าค่ะพี่ สุดคุ้มนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยกันจานค่ะพี่เหรียญหล่อพระปิดตาหลวงปู่สุขหลังจานนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่ว200 บาทค่ะ23เป็นปิดตาเนื้อผงค่ะพี่จ๋าเนื้อผงมีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ แบ่งปันอยู่ที่200 บาทค่ะ24เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณีค่ะต่อโค้ดค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณีค่ะ200 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณีนะคะพี่ แบ่งปันที่200 บาทหมายเลขที่24ค่ะ25เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนค่ะพี่จ๋าเก่าๆนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนหมายเลข25ค่ะ ปี 2509 นะคะพี่ แบ่งปันอยู่ 300 บาทหมายเลข 200 บาทนะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ26 เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลข 26 ค่ะ เตารีดปู่ทวด 200 บาทหมายเลขที่ 26 ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ 27 เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเช่นกันค่ะพี่ น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าน่าจะนะพี่นะในบ้านไม่ได้ถามเขามานะคะพี่แต่สีเหมือนเนื้อตะกั่วค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลข 27 หลังชอจริงค่ะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า200 บาทหมายเลข 27 ค่ะ28 เป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะพี่ หลวงพ่อผางนะคะพี่จ๋าพ่อผางปี 12 ค่ะ2512 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่ หลวงพ่อผาง 200 บาทค่ะหมายเลข 29 ค่ะพี่จ๋าเป็นพระโคนสมอเนื้อดินค่ะพี่ เก่าๆค่ะพี่จ๋าพระโคนสมอนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระโคนสมอเนื้อดินนะคะ300 บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลข 30 ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธาค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธาหมายเลข 30 ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธาค่ะ หมายเลข 30 แบ่งปันอยู่ที่200 บาทค่ะ 31 เป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 นะคะพี่นี่เลยค่ะ เหรียญรัชกาลที่ 9 นะคะพี่ 2518ค่ะพี่จ๋า เก่าสวยแบ่งปันที่200บาทค่ะ หมายเลขที่32ค่ะพี่เป็นรูปถ่ายพระรูปถ่ายอาจารย์เที่ยงนะคะพี่จ๋า รูปถ่ายขาวดำเก่าๆเลยค่ะพี่ ด้านหลังค่ะนี่ค่ะอันนี้ไม่มีรอยจานนะคะพี่จ๋าเป็นรูปถ่ายขาวดำค่ะ อาจารย์เที่ยงนะคะพี่จ๋า200บาทค่ะ33เป็น พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อจงนะคะพี่จ๋าพ่อจงค่ะพี่ เลี่ยมขอบไว้แบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อจงนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่200บาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ <coughs> หมายเลขที่34ค่ะ34เป็นสมเด็จวัดเกตค่ะพี่จ๋า สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตหมายเลข34ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่200บาทหมายเลข34ค่ะ35นะคะพี่จ๋าเนื้อมันๆสวยๆเลยค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข35 200บาทค่ะพี่จ๋า1องค์200บาทนะคะ2องค์300บาทค่ะ โปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ไวๆเลยค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะอันนี้เป็นหมายเลข35นะคะ36เป็นสมเด็จเช่นกันค่ะพี่ องค์นี้เป็นหมายเลขที่36เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลข36ค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋า เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่74ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า